และตอนนี้เราอยู่ที่ The Issara Sathorn สำหรับคอนโดที่นี่เป็นคอนโดไฮไลท์พี่ก้อยจะพาเข้าไปดูข้างในค่ะ นี่คือแค่ one bed นะคะ ขนาดพื้นที่ประมาณ 32 เกือบ 33 ตารางเมตร เข้ามาโซนแรกสิ่งที่เราจะเจอก็คือบริเวณพื้นที่เตรียมอาหาร ได้ทุกอย่างแบบนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้า ซิงค์ล้างจาน ตู้เย็นทุกอย่างได้แบบนี้เลย รวมถึงประตู digital door lock ของซัมซุงนะคะ ซึ่งถือว่าพร้อมมากๆหิ้วกระเป๋าใบเดียวเข้ามาได้เลย ในส่วนนี้บริเวณนี้คือบริเวณซิงค์ล้างจานทำครัวเตรียมอาหาร และเราก็จะมีนี่ค่ะ เป็นเตาไฟฟ้าให้ ซึ่งเป็นเตาไฟฟ้า 2 หัว พร้อม hood ดูดควันให้ด้วย มีเตาไมโครเวฟให้ ทุกอย่างพร้อมมากๆนะคะ พี่ก้อยว่าที่นี่นะคะ นี่แม้กระทั่งที่นี่ตู้เก็บของอะไรต่างๆ พี่ก้อยให้ดูนะคะ รับรองว่าต้องถูกใจหลาย ๆ คนแน่นอนค่ะ บริเวณพื้นที่เก็บของ และโซนที่เชื่อมต่อระหว่างห้องนั่งเล่นนะคะ ในโซนนี้กับโต๊ะรับประทานอาหาร นั่งรับประทานอาหารตรงนี้ได้ ประมาณสัก3ท่านก็กำลังดี ถ้ามีเพื่อนมาบ้านก็นั่งคุยกันแบบสบายๆ และพื้นที่บริเวณใกล้ๆ นี่เลยค่ะ วิวสวยงามมากๆเลย ที่นี่คือสาทรใกล้กับ Marketplace นางลิ้นจี่ ตลาดนางลิ้นจี่ Makro สาทร Garden International School บริเวณตรงโซนนี้เชื่อมต่อไปยังบริเวณพื้นที่ศูนย์กลางของกรุงเทพมหานคร ไม่ว่าจะเป็นถนนจันทร์ใกล้กับพระราม3 Central พระราม3แล้วก็เชื่อมต่อไปยังสาทรพระราม4การเดินทางสะดวกสบายมากๆ ไปวันแบงคอกหรือแม้กระทั่งดุสิตเซ็นทรัลพาร์คก็ได้เช่นกัน และนี่คือพื้นที่บริเวณห้องนอนนะคะ ห้องนอนโซนนี้จะบอกว่านี่เรามีประตูบานสไลด์ให้ มีตู้เก็บเสื้อผ้า นี่เลยค่ะ บริเวณของตู้เก็บเสื้อผ้าเป็นแบบนี้เลย และในมุมนี้ข้างในก็จะมีหลอดไฟ LED ไว้ให้เรามองเห็นความสว่างแสงสว่างด้านใน และบริเวณห้องน้ำของเราตรงนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ จะมีบริเวณของโซนเปียก แล้วก็ rain shower ให้เราแบบนี้เป็นบานสไลด์เช่นกันเพื่อที่ประหยัดพื้นที่นะคะ อ่างสุขภัณฑ์โถสุขภัณฑ์ของเราพร้อมด้วยตู้เก็บของให้แบบนี้เลย และทุกอย่างเราจะได้ทั้งหมดนี้นะคะ ราคาพิเศษมากๆสำหรับ The Issara Sathorn เป็นคอนโดไฮไลท์ซึ่งมีทั้งหมด 37 ชั้น ที่สำคัญนะคะที่นี่สามารถจอดรถได้ 100% เลย ถ้าใครสนใจอยากเข้ามาเยี่ยมชมนะคะ พี่ก้อยมีให้ดูทุกๆไซส์และเราจะได้ทั้งหมดนี้ตามที่เห็นในราคาพิเศษมากๆ ทักพี่ก้อยเข้ามาได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะคะ แล้วเรามาเจอกันค่ะ